เดินหน้าเต็มที่เรื่องลูกทั้งสองคน มันเหมาะสมไหมล่ะ ว่าคุณเห็นสมควรว่าอยู่กับใครก็ลองดูเอง พื้นที่ปลอดภัยตรงไหนคุณดูเอง ผมพูดคำเดียวว่า นาริตะ-โตเกียวต้องมาอยู่กับพ่อ เท่านั้น ถ้าลูกทั้งสองมาอยู่กับผม ผมไม่เอาอะไรก็ได้นอกจากลูก
อย่างที่รู้กันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้มีดราม่ากับช็อตที่ซันวงศธรจุบน้องนาริตะในงานแต่งกับแพรวพราวแสงทองค่ะเลยทำให้มีหลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์แบ่งออกเป็นสองฝั่งและเรื่องนี้ทำเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบิ๊กนะคะถึงขั้นออกโรงฟาดแรงผ่านโซเชียลค่ะงานนี้คนที่ติดตามแล้วก็รวมถึงแฟนคลับเองก็พากันเข้าไปคอมเมนต์ถามเลยนะคะว่าหนุ่มบิ๊กจะถึงขั้นฟ้องร้องเลยไหมเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกๆหลังจากนี้ซึ่งบิ๊กนะคะล่าสุดก็มีการมาตอบถึงประเด็นนี้ผ่านทางไลฟ์ค่ะโดยเจ้าตัวก็ยืนยันเลยว่าจะเดินหน้าเต็มที่เรื่องลูกเพราะว่ามีความกังวลมาตลอดกับความปลอดภัยของลูกๆพร้อมกับยื่นคำขาดเลยนะคะว่าลูกทั้งสองคนจะต้องมาอยู่กับตนเท่านั้นบิ๊กยังเผยความรู้สึกต่อค่ะว่าไม่เอาอะไรก็ได้นอกจากลูกตัวเองเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวได้อยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วก็วางแผนเอาไว้หมดในทุกๆด้านค่ะและสำหรับหลายคนนะคะที่คิดว่าตนจะมีเวลาเลี้ยงลูกไหมบิ๊กก็บอกว่ามีอย่างแน่นอนนะคะว่าแล้วเดี๋ยวยังไงเราตามไปฟังที่หนุ่มบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
เรื่องลูกเดินหน้าเต็มที่ เรื่องเงิน ย้อนหลังเต็มที่ ในส่วนกลางส่วนบุคคลเราไม่ยุ่งอยู่แล้ว เพราะเราต้องเก็บไว้ให้ลูกเรานะ อย่าลืม แต่ใจดีมานานแล้วแหละพูดตรงว่าใจดีมามาค่อนข้างเยอะ เยอะมาก เรื่องลูกเป็นหลักลูกลูกเดินหน้าเต็มที่ เก็บข้อมูลหลักฐานเต็มที่เก็บข้อมูลมาหนึ่งปีเต็มแล้ว สะสมข้อมูลมาหนึ่งปีเต็มแล้ว หนึ่งปีเต็มนะ เก็บมาเรื่อยๆน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่แน่นพอสมควรน่าจะเยอะเกินแล้วล่ะ ใจเย็นมานานละ อดเปรี้ยวกินหวานมันค่อนข้างนาน หนึ่งแล้วก็แล้วสองแล้วก็แล้วนับหนึ่งถึงห้าแล้วก็แล้ว เดินหน้าเต็มที่เรื่องลูกทั้งสองคน มันเหมาะสมไหมล่ะ ว่าคุณเห็นสมควรว่าอยู่กับใครก็ลองดูเอง พื้นที่ปลอดภัยตรงไหนคุณดูเอง ผมพูดคำเดียวว่า นาริตะ-โตเกียวต้องมาอยู่กับพ่อ เท่านั้น ถ้าลูกทั้งสองมาอยู่กับผม ผมไม่เอาอะไรก็ได้นอกจากลูก ผมต้องเลี้ยงลูกได้ ผมวางแผนหมดแล้ว เรื่องงานวงงานคอนเสิร์ตวางแผนหมดแล้วถ้าถึงขั้นลูกต้องมาอยู่ทั้งสองคน เลี้ยงคนเดียวได้ สบาย ไม่ต้องถามว่ามีเวลาเลี้ยงลูกไหมมี ถ้าถึงขั้นว่าศาลบอกว่า ลูกเป็นกับผมทั้งหมด ผม วางแผนหมดแล้ว บ้านก็กำลังเสร็จ อีกไม่นานนี้ อันนี้ในมุมมุมมองแฟนคลับพูดอยากอยากรู้นะว่ามุมมองผมคือคือสู้เต็มที่เรื่องลูก ทุกวันนี้ใครบอกไม่รู้น้ำกันนี่โอ้ยช่างก็บริวารหากันพี่น้อง สู้เรื่องลูกสุดใจ สุดซอย ถามว่าเอามีเวลามีเวลาเลี้ยงลูกหรอ เลี้ยงได้ คอนเสิร์ตวางแผนให้หมดแล้ว วางแผนหมดแล้ว
ใครที่ติดตามในประเด็นนี้นะคะ เรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง ในตอนนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับเรื่องของลูกๆนะคะ ที่บิ๊กยื่นคำขาดออกมาแล้ว ว่าลูกๆจะต้องมาอยู่กับตัวเองเท่านั้นค่ะ